วันนี้นะคะเราจะมาต่อจากคลิปแรก คลิปแรกเป็นเรื่องแบบรูปของจำนวนนับนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะอ่ะมาเรามาดูคลิปที่สองเนี่ยเป็นส่วนของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะเจอมาแล้วตั้งแต่ป สี่ ป ห้า นะคะ แล้วยังต้องมาเจอป หก ด้วย แต่ป หก เนี่ยจะเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูความหมายการบวกลบคูณหารระคนกันก่อนเนาะอ่ะการบวกลบคูณหารระคนเนี่ยก็คือการหาผลลัพธ์ของจำนวนตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไป โดยใช้วิธีการบวกลบคูณ แล้วก็หารอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ซึ่งตั้งแต่สองวิธีขึ้นไปเนี่ยจะช่วยในการประกอบเพื่อหาผลลัพธ์นั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้รู้จักความหมายของการบวกลบคูณหารระคนไปแล้วนะคะ ต่อมาเราลองมาทำโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์ให้มาจงหาผลลัพธ์อ่ะข้อที่หนึ่งข้อแรกนะคะ ข้อแรก นักเรียนดูโจทย์ให้มา วงเล็บสิบสองบวกหกนะคะ วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิดเก้าหารด้วยสามวงเล็บปิดนะคะ เพราะฉะนั้น กรณีที่โจทย์ให้วงเล็บมานะนักเรียน นักเรียนจำไว้ให้ดี เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน โดยนี้มีสองวงเล็บใช่ไหม เราสามารถเลือกทำวงเล็บไหนก่อนก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ครูฟ้าเลือกทำวงเล็บแรกก่อน สิบสองบวกด้วยหกได้สิบ อ่ะได้สิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาทำวงเล็บที่สอง เก้าหารด้วยสาม นะคะสามคูณอะไรได้เก้าเลย ก็สาม สาม เก้านะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ สามนั่นเอง ทีนี้เราก็จะต้องนำสิบแปดมา หารด้วยสามนะคะสิบแปดหารสามได้เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกได้ ได้หกนั่นเอง เพราะหกคูณสามได้สิบแปดนะคะ ตอบแล้ว ไม่ยากเลยเนาะอ่ะนักเรียนค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆฝึก อ่ะเรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองให้มา สิบเอ็ดบวกด้วยเก้าคูณด้วยวงเล็บเปิดยี่สิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้อย่าลืมว่าเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ อ่ะก็นำยี่สิบเอ็ดหารเจ็ดเหลือเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสามนั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้เป็นสิบเอ็ดบวกด้วยเก้าคูณด้วยสามนะคะ ทีนี้นักเรียนดูกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ ดูตรงนี้ ดูตรงกราฟิลตรงนี้เลยเห็นไหม กรณีที่ไม่มีวงเล็บเนี่ย นักเรียนต้องจำให้ดีว่าเราจะต้องทำคูณหรือหารก่อนบวกหรือลบจากซ้ายไปขวานะคะ คูณหรือหารเนี่ยมัน มีค่าเท่ากัน บวกหรือลบก็มีค่าเท่ากันเราจะทำคูณหรือหารก่อน เราดูจากซ้ายไปขวานะคะจากซ้ายนี่เห็นไหมทางซ้ายมือเราไล่ไปวิธีการดูจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปเลยเจอบวกไม่ใช่จะเพราะเพราะจะบอกว่าทำคูณหรือหารก่อน ไล่มาเจอคูณอ่ะเราก็ต้องทำคูณเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเก้าคูณด้วยสามได้เท่ากับ เก้าคูณสามได้ ตรงนี้นะคะนักเรียนอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเก้าคูณสามได้ ได้ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง เสร็จแล้ว เราก็นำสิบเอ็ดมาบวกยี่สิบเจ็ดได้เลยคำตอบเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่คะ สามสิบแปดนั่นเองข้อนี้ก็ตอบสามสิบ แปดนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันนะคะข้อที่สามเนี่ยนักเรียนดูโจทย์ไม่มีวงเล็บเลยนะคะเราก็รู้เลยว่ากรณีที่ไม่มีวงเล็บจะต้องทำคูณหรือหารก่อนบวกลบจากซ้ายไปขวาอ่ะเราก็ไล่ดู เจอบวกเจอคูณหรือหารไหมคะ ยังไม่เจอเนาะเพราะฉะนั้นนี่เลยเจอตัวสุดท้ายเลยเราก็นำห้าคูณด้วยสองก่อนนะคะห้าคูณสองได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้สิบนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ของเรา กรอบนี้นะคะเดี๋ยวครูปาตีกรอบอ่ะ กรอบนี้ได้สิบแล้วนะคะ บวกหรือลบมีค่าเท่ากันจากซ้ายไปขวาวิธีการเราก็ต้องทำตัวแรกก่อนเลยสามบวกด้วยแปดได้ สิบเอ็ดนั่นเอง เสร็จแล้วนำสิบเอ็ดมาลบกับสิบจะเหลือเหลือเท่าไหร่เอ่ยคะ เหลือหนึ่งนั่นเองนะตอบแล้ว อ่ะมาดูข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่ทำอะไรก่อนเอ่ยก็ทำคูณก่อนนะคะสี่คูณเก้าได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย เก้า สี่ สามสิบ สามสิบหกนั่นเอง แล้วก็นำสามสิบหกมาหารด้วย สามสิบหกมาหารด้วยหกนะคะสามสิบหกหารหกเหลือ เหลือหกนั่นเอง อันนี้นะอันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูปาวงไว้ อันนี้นะ สามสิบหกหารด้วยหกก็จะเหลือ เหลือหกนะคะแล้วก็นำหกมาลบด้วยสองจะเหลือ เหลือสี่นะคะตอบแล้ว หลักการนะคะคือนักเรียนจะต้องจำว่ากรณีที่ไม่มีวงเล็บเราจะต้องทำคูณหรือหารก่อน บวกลบจากซ้ายไปขวานะคะเราจะไม่ดูจาก จากขวาขึ้นมานะ เราต้องดูจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้ถ้าถ้าถ้าดูง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำไว้ให้ดีนะคะแล้วก็ การบวกลบคูณหารเลขเนี่ยนักเรียนจะต้องค่อยๆคิดนะเพราะว่าบางคนเนี่ย ทำวิธีการถูกแล้วแต่ว่า ลบเลขผิดคำตอบก็ผิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความรอบคอบในการหาผลลัพธ์ด้วยนะคะนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยโจทย์ถามว่าก้อยใจมีส้ม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม นำไปฝากญาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ที่เหลือเนี่ยนำไปขายที่ตลาดนะคะกิโลกรัมละสิบสองบาท โจทย์ถามว่าก้อยใจเนี่ยเขาขายส้มได้เงินกี่บาทนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ สิ่งแรก ที่เราจะต้องรู้ นะคะออกมาก็คือประโยคสัญลักษณ์นะ อ่ะมาดูก่อนเลย ก้อยใจเนี่ยมีส้ม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลใช่ไหมนำไปฝากญาติหนึ่งร้อยห้าสิบก็แสดงว่าจะต้องนำมาทำอะไรเอ่ย นำมา ลบกันถูกต้องนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบแปด ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เสร็จหรือยังเอ่ย ยังนะคะอย่าลืมว่าเสร็จแล้วเนี่ยเขานำที่เหลือไป ขายที่ตลาดกิโลกรัมละสิบสองบาทเพราะฉะนั้นกิโลกรัมละ ตรงนี้นะลูก กิโลกรัมละอันละ ชิ้นละ จะเป็นเครื่องหมายคูณนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกต keyword ง่ายๆนะลูก เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาลบกันเสร็จแล้วใส่วงเล็บนะแล้วคูณด้วย สิบสองจะเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่องสี่เหลี่ยมครูฟ้าไม่สวยเลย อ่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้พอเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็มาแสดงวิธีทำได้เลยอ่าเรามาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำเราก็จะต้องเขียนว่าก้อยใจมี ส้มนะ ก้อยใจมีส้มเท่าไหร่เอ่ยมี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัมนะคะอันนี้ครูฟ้าเขียนย่อนะ เสร็จแล้วเขานำไปฝากญาติอ่ะเขียนว่าฝากญาติแล้วกัน ฝากญาติเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะคะ ในการเขียนจำนวนตรงนี้เด็กๆอย่าลืมว่า หลักจะต้องตรงกันด้วยนะ อ่ะเสร็จแล้วขีดเส้นเลย นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเรานำมา ลบกันนั่นเองนำมาลบกัน แสดงว่าถ้าเรานำมาลบกันแล้วตรงนี้เราควรเขียนว่าอะไรเอ่ยควรเขียนว่า เหลือส้ม เด็กๆจะเขียนว่าก้อยใจเหลือส้มก็ได้นะคะไม่ผิดนะลูก อ่ะเขาเหลือส้มแล้วก็ลบกันเลยหลักหน่วยลบกันได้ แปดหลักสิบลบกันได้ไหมไม่ได้ขอยืมนะคะอ่ะขอยืมตรงนี้จะเหลือ สามตรงนี้กลายเป็นสิบสองนะสิบสองลบห้าเหลือ เหลือเจ็ดนะคะ สามลบหนึ่งเหลือเหลือสองนะคะเสร็จแล้วดึง หนึ่งลงมา เหลือเท่าไหร่ลูก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แปดนะคะกิโลกรัมนะหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้ว เขานำที่เหลือไปขายที่ตลาดนะคะเราก็บอกว่า นำที่เหลือไปขายที่ตลาด อ่ะเขียนว่าขายที่ตลาดแล้วกัน นำไปขายดีกว่า น่าจะเข้าใจกว่านะคะ นำไปขาย กิโลกรัมละ กิโลกรัมละเท่าไหร่เอ่ยจะบอกสิบสอง บาทนะ อ่ะ เสร็จแล้วก้อยใจขายส้มได้เงินกี่บาทนี่คือสิ่งที่โจทย์เขาถามหานะคะ อ่ะครูฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ ก้อยใจ ขายส้มได้เงิน อ่ะ ได้เงินนะ เราก็นำ เราก็นำ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด มาคูณด้วย สิบสอง นะคะ มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบหก ถามหาเงิน แสดงว่าหน่วยเราจะเป็นบาทนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สองโจทย์ถามว่าวันแรกกันดาขายโต๊ะได้ สิบห้า ตัว วันที่สองเขาขายได้ ยี่สิบเจ็ด ตัว กันดาได้เงินจากการขายโต๊ะทั้งหมด สี่หมื่นสองร้อยสามสิบหก บาทนะคะ โจทย์ถามว่ากันดาเนี่ยเขาขายโต๊ะตัวละกี่บาท เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเด็กๆนะคะจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะคะว่ามันทำด้วยขั้นตอนใดทำด้วยวิธีการใดนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูวันแรกเขาขายได้ สิบห้า ตัว วันที่สองขายได้อีก ยี่สิบเจ็ด ตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำสองวันนี้มาทำอะไรกันก่อน มาบวกกัน พอเสร็จแล้วจะบอกว่าเขาขายเขาได้เงินจากการขายโต๊ะเนี่ย สี่หมื่นสองร้อยสามสิบหก บาท โจทย์เนี่ยต้องการรู้ว่าโต๊ะตัวละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำ สี่หมื่น นะคะจำนวนเงินเนี่ยที่ขายได้ตั้ง แล้วมา มาทำอะไรกันเอ่ย มาหารออกด้วยจำนวนโต๊ะ พอเราหารออกด้วยจำนวนโต๊ะว่ามันกี่ตัว เราจะได้ออกมาเป็นราคาโต๊ะนั่นเองนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูประโยคสัญลักษณ์กันอ่ะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น เราจะต้องนำ สี่หมื่นสองร้อยสามสิบหก ตั้งนะคะ แล้วหารออกด้วยวงเล็บ สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือจำนวนโต๊ะที่เขาขายได้นั่นเองนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว อย่าลืมประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูวิธีการทำกัน solution นะคะ อ่ะวันแรกกันดาขายโต๊ะได้ก็บอกว่าวันแรกขายโต๊ะเราสามารถย่อโจทย์ได้นะลูก วันแรกนะคะ ขายโต๊ะ สิบห้า ตัวนะคะ วันที่สอง ก็เขาขายได้อีกได้อีกกี่ตัวเอ่ย ได้อีก ยี่สิบเจ็ดตัวนะคะ ตรงนี้เราจะต้องนำมาบวกกันเพราะฉะนั้น keyword ที่เราจะต้องเขียนตรงนี้ก็บอกว่าอะไรดี รวม สองวันก็ได้ นะคะ รวมสองวันขายได้ก็ได้นะคะ อ่ะเราก็นำมา นำมาบวกกัน อ่ะเด็กๆนำมาบวกกัน อ่ะหลักหน่วยของเราบวกได้สิบ สิบสองใส่สองทด หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามทดด้วยหนึ่งเป็น สี่แสดงว่าสองวันเนี่ยเขาขายได้กี่ตัวคะเด็กๆขายได้ สี่สิบสองตัวนะคะ เสร็จแล้ว เราจะต้องนำมานำคำตอบมาหารกับ เงินที่ขายได้ทั้งหมดนะคะอ่ะเราก็มาเขียนว่า ขายโต๊ะ ได้เงิน ขายโต๊ะได้เงินก็คือ สี่ หมื่นสองร้อยสามสิบหกบาทนะคะ เสร็จแล้ว เขาขายได้กี่ตัวเอ่ย เราคิดคำนวณมาแล้วขายได้สี่สิบสองตัวนะคะ ตรงนี้อ่าอย่าลืมเด็กๆอย่าลืมนะต้องขีดสองเส้นนะคะลูกถ้าคำตอบแล้ว เขาขายได้สี่สิบสองตัวเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาว่าการดาขายโต๊ะตัวละกี่บาทใช่ไหมเราก็จะบอกว่าอ่ะเป็นสีเขียวนะว่าการดา ขายโต๊ะ ตัวละ ก็นำ สี่หมื่น สองร้อยสามสิบหก ตั้งแล้วหารด้วย สี่สิบสองนะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับ เก้าร้อย ห้าสิบแปดบาทนะคะตอบแล้ว นักเรียนคะเราได้ลองดูตัวอย่างนะคะในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนไปแล้วเรามาสรุปกันง่ายๆนะคะในขั้นตอนการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเนี่ยขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ปัญหาก่อนนะคะอ่านสักหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้เพื่อความเข้าใจนะคะเสร็จแล้วเราจะต้องมาวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ กำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะโจทย์ถามหาอะไรนะ เสร็จแล้วขั้นที่สามเราจะต้องรู้จักการวางแผนนะคะ ขั้นตอนว่าเราจะเลือกใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหาเนาะข้อที่สี่เมื่อเราวางแผนแล้วเราก็จะต้องดำเนินการแก้ปัญหานะคะเป็นลำดับขั้นตอนที่เราวางไว้นะคะสุดท้ายพอเราได้คำตอบเราจะต้องตรวจสอบคำตอบด้วยเพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะคะ